สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการข่าวศิลปะบันเทิงนะคะ ชวนคุยขบคิดบันเทิงในมุมต่างค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอภิยาฉายจันทิพย์ค่ะ
และดิฉันการดาแย้มบุญเรืองนะคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ค่ะเวลา
ค่ะ
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณอภิยาถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของการใช้แนวคิดแล้วก็การออกแบบเนี่ยดีไซเนอร์ไทยนะไม่แพ้ชาติใดเลยนะคุณ
แน่นอนค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดต้องลงไปแข่งขันค่ะในตลาดการส่งออกเนี่ยถือว่าผู้ประกอบการไทยอาจจะยังประสบการณ์น้อยอยู่นะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะกับอุตสาหกรรมเครื่องแต่งกายมุสลิมนะคะที่นับวันเนี่ยอุตสาหกรรมนี้จะเติบโตขึ้นทุกปีเลยนะคุณนะคะการสร้างความแตกต่างค่ะรวมถึงเอกลักษณ์ให้กับชุดนะคะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะและนี่แหละค่ะก็เลยกลายเป็นแนวคิดนะคะของการจัดการประกวดออกแบบเครื่องแต่งกายมุสลิมเพื่อพัฒนาค่ะฝีมือของดีไซเนอร์ไทยค่ะ
อ่า ค่ะ อ่าก็
ค่ะอันนี้ก็เป็นผู้คนนะคะที่มาร่วมกันชมคือต้องบอกว่าในงานนี้เนี่ยมีผู้ที่สนใจค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะแทบไม่เคยเห็นการออกแบบที่ค่อนข้างที่จะมีทั้งสีสันที่โดดเด่นนะคะรวมถึงรูปแบบการออกแบบเนี่ยก็แตกต่างไปด้วยนะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ถ้าพูดถึงแฟชั่นเสื้อผ้ามุสลิมเนี่ยดิฉันมีโอกาสได้สัมผัสก็หลายครั้งเพราะว่าไปร่วมงานแฟชั่นโชว์นะคะ
อืม ค่ะ อืม
โดยเฉพาะฝีมือการออกแบบของนักศึกษา
อืม
รวมไปถึงคนที่มาเนี่ยเขาก็บอกว่าที่เป็นชาวมุสลิมเขาก็อยากมีเสื้อผ้าที่มีสีสันหลากหลาย
อืม
แต่ว่าถูกตามขนบแบบนี้นะคะ
อ่าใช่
คุณกันดา
อ่าอย่างดูบนเวทีนี้นะคะนี่ต้องบอกว่าสีสันเนี่ยแล้วก็รูปแบบอาจจะต่างไปเลยนะคุณอภิยาจากการแต่งกายมุสลิมหลายภาพหลายที่หลายคนคุ้นเคยนะคะเพราะว่าทั้งห้าสิบชุดที่มาแสดงค่ะก็เป็นผลงานการออกแบบของดีไซเนอร์จากห้องเสื้อมุสลิมในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครั้งนี้ก็นำความเป็นไทยนี่แหละค่ะมาประยุกต์เป็นโจทย์ที่ท้าทายความสามารถของผู้เข้าแข่งขันไม่น้อยเลยค่ะเพราะว่าในการประกวดนะคะการออกแบบเครื่องแต่งกายมุสลิมเนี่ยก็จัดขึ้นนะคะทุกปีแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะ
อันนี้คุณเบ้นพรชิตาด้วยเหรอคะอ่า
อ่าใช่ค่ะบอกหลายชุดเนี่ยนอกจากความสวยงามของการนำเอาผ้าไทยมาตัดเย็บแล้วนะคะลวดลายก็ยังมีแฝงอยู่ความหมายอยู่ด้วยอย่างชุดนี้ค่ะสำหรับสตรีมุสลิมนะคะสีฟ้าอมเขียวน้ำทะเลชุดนี้นะคะของดีไซเนอร์คุณหาลือไทยบัวสำลีค่ะก็ต้องการจะให้ชุดนั้นเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์มุสลิมในเมืองไทยนะคะลงมือค้นคว้าข้อมูลนานหลายสัปดาห์เลยค่ะจนได้เรื่องราวของเครื่องถ้วยมุสลิมในยุคเริ่มต้นช่วงสมัยทวาราวดีนั่นเองนะคะที่มีสีฟ้าอมเขียวน้ำทะเลแล้วก็ลวดลายเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างคล้ายเลขาคณิตนะคะก็นำมาดัดแปลงออกแบบบนเสื้อผ้าค่ะแล้วก็ใส่คู่กับกางเกงก็จะเพิ่มความทะมัดทะแมงเสริมบุคลิกเนี่ยให้มั่นใจของมากขึ้นนะคะโดนใจผู้ชมแล้วก็คณะกรรมการชุดนี้คว้ารางวัลอ่าคว้ารางวัลที่สามประเภทชุดทำงานไปครองนะคะ
อ๋อค่ะ อืม สวยค่ะ อ๋อค่ะ
อืม ส่วนรางวัลชนะเลิศค่ะเป็นชุดทำงานสำหรับผู้ชายนะคะที่นำเอาลายกระหนกค่ะมาออกแบบใหม่นะคะให้กลมกลืนระหว่างความเป็นไทยกับมุสลิมปักฉลุนะคะตกแต่งที่ปลายแขนแล้วก็หัวไหล่ค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับชุดบุรุษนะคะเป็นฝีมือการออกแบบของคุณซุนกิฟลีมาเจหักค่ะ นี่นอกจากเป็นการนะคะนำเอาแนวคิดเนี่ยมาต่อยอดนะคุณอภิยาคุณผู้ชมคะการนำไอเดียใหม่ๆมาสร้างสรรค์บนเครื่องแต่งกายมุสลิมแล้วนะคะโครงการนี้เนี่ยก็ยังเปิดโอกาสให้นักออกแบบทั้ง
ค่ะ
ห้าสิบ คนเดินทางไปประเทศตุรกีค่ะหนึ่งในตลาดเครื่องแต่งกายมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
อืม ค่ะ
เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองกับนักออกแบบต่างชาติหาตลาดสำหรับการส่งออกแล้วก็เปิดเวทีให้นักออกแบบไทยได้แสดงฝีมือเพิ่มความมั่นใจกันมากขึ้นด้วยค่ะ
ได้เยอะมากเลยครับ เรื่องสีเรื่องผ้าเรื่อง pattern ที่เรายังไม่รู้อีกเยอะเลยครับ เพราะเมื่อก่อนเราจะทำแบบ จดจำมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนหลังเราก็มาศึกษาเจาะลึก ให้รู้ว่า ตลาดหรือว่าเทรนด์เขาต้องการยังไง แล้วก็ออกไปยุกออกแบบได้ครับ
แต่ละที่ก็จะมีจุดเด่นอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียจะเน้นสีดำนะคะแล้วก็คริสตัลส่วนอินโดนีเซียเนี่ยจะเน้นสีสันที่แบบว่าตัด ฉับเลยหรือว่าบาติกอะไรแบบนี้ค่ะแต่จริงๆของไทยเนี่ยยังไม่มีเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นมุสลิมไทยก็อยากจะให้ช่วยกันสร้างเอกลักษณ์ตรงนี้แล้วก็คิดว่าผ้าไทยน่าจะดึงเอามาใช้ได้ค่ะ
ลองไปดูในตลาดเครื่องแต่งกายมุสลิมบ้างนะคะเพราะว่ามีการเติบโตขึ้นต่อเนื่องทุกปีอย่างที่บอกไปนะคะคุณอภิยาคุณผู้ชมคะโดยในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นมูลค่าการตลาดทั่วโลกนะคะสูงเกือบ สาม ล้านล้านบาทนะคะ
อาค่ะ
ด้วยจำนวนมุสลิมทั่วโลกเนี่ยมีถึงหนึ่งในสี่หรือว่าประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านคนค่ะแล้วก็เป็นชาวเอเชียเนี่ยกว่า สามร้อยยี่สิบ ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหันกลับมามองนะตลาดเครื่องแต่งกายมุสลิมในไทยคุณอภิยาเราอาจจะยังไม่โดดเด่นมากนักนะคะแล้วก็มักจะผลิตเพื่อขายในประเทศโดยเฉพาะกับทางภาคใต้การส่งออกเนี่ยในหลายประเทศทั่วโลกก็อาจจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะแล้วก็แต่ในขณะที่อินโดนีเซียค่ะถือว่าเป็นนะคะตลาดเครื่องแต่งกายมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดนะคะในอาเซียนส่งออกในหลายประเทศทั่วโลกค่ะแต่ว่าจะเน้นในกลุ่มตลาดล่างแล้วก็กลางส่งออกในปริมาณมากนะคะซึ่งนี่แหละสำหรับประเทศไทยนะเรามีชื่อเสียงเรื่องของการออกแบบแล้วก็ความประณีตใช่ไหมคะตรงนี้แหละก็เลยกลายเป็นจุดเด่นสำคัญที่จะผลักดันนะคะให้เครื่องแต่งกายมุสลิมฝีมือคนไทยนั้นเป็นสินค้าส่งออกได้ไม่ยากค่ะแล้วก็เกือบ
ค่ะ ค่ะ อ้อ ค่ะ
ห้า ปีมาแล้วนะคะที่มีความพยายามที่จะผลักดันแล้วก็พัฒนาฝีมือของนักออกแบบไทยเพิ่มความรู้พัฒนาทักษะพร้อมกับสร้างเอกลักษณ์ให้เป็นที่จดจำค่ะโดยตั้งเป้าหมายกันไว้นะคะว่าจะลุยตลาดต่างประเทศเนี่ยในระดับกลางแล้วก็สูงขึ้นไปนะคะให้ได้ภายในปีหน้านี้ค่ะ
คนไทยเนี่ยมีพรสวรรค์อยู่แล้วอะในเรื่องของการเย็บปักถักร้อย ถ้าได้เพิ่มหลักการเทคนิควิธีการเข้าไปเนี่ย ไปรุ่งเลยฮะ ไปได้สวยเลยนะฮะตอนนี้นี่คนไทยเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเก่งขึ้นเยอะ จากเดิมซึ่งเขาไม่รู้อะไรเลยฮะเขาก็ตัดเย็บรับจ้างตัดเย็บในชุมชนในหมู่บ้านในสังคมรอบด้านของเขาแต่วันนี้เนี่ยเขาเก่งขึ้นเพราะเขารู้ว่าแนวโน้มของตลาดโลกเรื่องของดีไซน์เป็นอย่างไรแนวโน้มของตลาดโลกในเรื่องของสีเป็นอย่างไรแนวโน้มของตลาดโลกในเรื่องของลวดลายของแบบเป็นอย่างไรเพราะนั้นก็เอาสิ่งเหล่านี้มาประยุกต์ เพื่อเอาไปใช้ในการออกแบบตัดเย็บของเขาในวันข้างหน้า
เบนชอบมากเลยจริงๆมันมีหลายชุดที่เป็นแบบเห็นผ้าเหนือเหนือปะคะผ้าแบบชาวเขาอะไรเงี้ยเขาก็มาทำให้มันเป็นแขกได้ทำให้มันดูเป็นมุสลิมได้อะไรเงี้ยเป็นว่ามันอยู่ที่อยู่ที่คิดมากกว่าว่าจะเอายังไงแต่ในความคิดเบนคือเมื่อไหร่ที่มันมีความเป็นไทยเข้าไปมันจะดูต่างทันทีเลยค่ะมันจะดูแปลกเพราะว่าโดยปกติเรามักจะเห็นผ้าที่มันเป็นผ้าเดิมๆอ่ะผ้าแบบเบาๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนผ้าเขาเปลี่ยนไปอันนี้ก็เป็นผ้าไหมเนาะก็ดูเป็นผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดูแปลกดูใหม่ขึ้นแล้วก็คนที่อยากใส่ผ้าไหมก็จะได้ใส่ผ้าไหมในแบบแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าที่ผ่านมานะคะสำหรับนักออกแบบเครื่องแต่งกายมุสลิมชาวไทยเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการหาตลาดเพื่อส่งออก
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับโครงการนี้นะคะที่เป็นความร่วมมือกันของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนอกจากจะเป็นการมาให้ความรู้เรื่องของการออกแบบการดีไซน์แล้วใช่ไหมคะแต่ว่ายังเป็นตัวกลางนะในการกระจายสินค้าแล้วก็หาตลาดต่างประเทศเนี่ยให้กับผู้ประกอบการด้วย
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ช่วยหลายๆทางแหละเพื่อที่จะผลักดันกันเต็มที่เลยล่ะ
ถือว่าสำคัญเพราะว่ามีคนออกแบบแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะส่งขายหรือส่งออกยังไงเนี่ยก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะ
อืมใช่คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยรูปแบบต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นชัดเจนแล้วก็ถ้าเกิดไปขายในตลาดต่างประเทศเนี่ยแต่ละคนบอกว่าไปได้ดีแน่ๆนะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งรางวัลดีกว่าค่ะ ซึ่งถือ